สวัสดีครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่งานเปิดตัวโมเดลใหม่ที่ทาง A.P. Honda Thailand เนี่ยได้จัดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าข้างในเนี่ยที่เปิดโมเดลเป็น New GROM นะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง มีอะไรเด่นๆบ้าง มีฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราติดตามมาข้างในนะครับผม ตามมันมาเลยครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้เราอยู่กับเจ้า
ไม่เห็นเหรอ
All New
ผมไม่เห็น
เอ็มเอส เอ็กซ์ GROM นะครับ ก็เป็นโมเดลใหม่เนี่ยที่
มีใครยกมือมา มีไหมเนี่ย
จะบอกว่าบางทีก็คุ้นหน้าคุ้นตากับ
ฮะ
หลายๆโมเดลที่ผ่านมาของ
นี่ ตรงแขนเลยนะ
ทาง Honda นะครับที่จัดจำหน่ายเนี่ย
อ่ะทีมที่ชนะครับ
ตอนนี้เรามาในชื่อใหม่นะครับสำหรับ
ทีมพี่แจ๊คครับ ผม
New GROM นะครับ หรือเรียกง่ายๆเนี่ยว่าคือ GROM
หกนาทียี่สิบวินาทีเห็นแล้วพี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีไฮไลท์เด่นๆยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า
เห็นแล้วพี่พยายาม เหยียดหยามใครที่เขาทำกับพี่หรือเปล่าเนี่ยเอาขอไมค์พี่แจ๊คหน่อยนะขอไมค์พี่แจ๊คหน่อย
ตัวนี้ที่ผมยืนอยู่กับตัวท็อปสุดนะครับของรุ่น
โอเคครับ
GROM นะครับ ก็คือตัวที่มีเอ
ก็เร็วฮะก็เก่งไง
บี เอส นะครับ เรามาดูกันที่ตัวชุดหน้ากันก่อนเลยที่
ทีมพี่มีกี่คน
ฮะ
ทีมพี่มีกี่คน
มี
ทีพี่อะ
ไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับแล้วก็ตัวกระบอกโช้คเนี่ยสไลด์ออกมาเป็นสีทองนะฮะ
สองคนเอง พี่เนี่ยทีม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 มีสามคนเนี่ยมีมีคนหนึ่งเขาไม่มาเท่าไหร่
ต่อมาเรามาดูทางด้านด้านด้านฝั่งด้านข้างนะครับตัวแฟริ่งตรงนี้เนี่ย
คือผมงงมากเลยนะเป็นภาพที่เราเห็นได้แบบว่าน่าแปลกใจนะ
อ่า
ว่าอยู่เนี่ยก็ทำสองฝั่งถูกไหม
ถูกดีไซน์ออกมาให้มีลูกเล่นสามารถ
จะอยู่ฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งฝั่งเนี้ยผู้ชายลุมสองคนฝั่งนี้ผู้หญิงคนเดียว
ปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนสีปรับเปลี่ยนสติกเกอร์ได้นะครับก็คือมีลูกเล่นต่างๆเนี่ยโดยการ
มันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้นพี่
เดี๋ยวเขาไปเก่งผู้ชายสองคนนะ
ปรับเปลี่ยนได้ ด้วยตัวเองการดีไซน์ด้วยตัวเองได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ
โอเคโอเค อ่ะนะฮะทางด้านนู้นอุ้ยทางด้านนี้แน่เลยแล้วนะ
ต่อมาเรามาดูที่ทางด้านหลังนะครับ
ใช่ครับมาดู
ตัวนี้ก็ยังเป็นตัว monoshock อยู่นะ
เครื่องผู้เข้าแข่งขันของพี่แจ๊คกันหน่อยครับ
ครับผม
ครับ ก็เป็นตัวโช้คเดี่ยว
อันนี้สีดำ
นะฮะ
ลาย Scrambler แนว Scrambler นะฮะ
ก็ดูถึงความดีไซน์ถึงความสปอร์ต
ครับ
นะครับ
ทีมคลับ
กลับมาเรามาดูกันทางฝั่งทางด้านขวากันบ้างนะครับ
อ่านี่คือทีมคลับของแดงเขียวนะครับ
ที่ทาง A.P. Honda เนี่ยได้ดีไซน์ตัว
ตัวนี้ที่เขาบอกว่า แล้วแต่ชอบเลย
ท่อไอเสียเนี่ย ออกมาเป็นแบบ slip on นะครับ ก็สามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนตัวปลายเฉพาะปลายท่อไอเสียเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ถือว่าประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายของผู้ขับขี่เองด้วยที่
อะไรนะครับ
ใครที่อยากจะ
โมตาไหนนะสีที่พี่แจ๊คชอบมากที่สุด
ตกแต่งเปลี่ยนท่อนะครับก็ ทำได้ง่ายนะครับ อีกหนึ่งอย่างเลยนะครับก็คือ
สไลด์ลงมาแล้ว
ตัวเรือนไมล์นะครับ ตัวเรือนไมล์ตรงนี้ ที่ดีไซน์ออกมาดูล้ำสมัยมากยิ่งขึ้นก็
นะอ่ะ เร่งลุยอย่างเต็มที่ครับพี่
มีตัว วัดรอบเครื่องนะครับตรงนี้เป็นวัดรอบเครื่อง
เฮ้ยทำไมรุ่นมีชิ้นส่วนเยอะ
มี shift light shift light ตรงนี้เนี่ยก็คือเตือนสถานะการเปลี่ยนเกียร์นะครับ
อ่า พี่แจ๊คได้ใส่ปะเนี่ยเนี่ย
แล้วก็รวมไปถึงตัวเลขบอกเกียร์ด้วยนะครับตรงเกียร์ตรงนี้เข้าเกียร์หนึ่งอยู่นะครับ
อ่ะรอนะเดี๋ยวมารอดูกันนะครับผมคือแน่นอนว่าแต่ละรุ่นเนี่ยใส่คนละแบบ
ตรงนี้เดี๋ยวเราจะปิดแล้วก็เปิด
ใช่ครับ
ไลฟ์สไตล์ต่างกันสไตล์
ให้ดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ของมันเลย
อ่า
เนี่ย
ตัวน้อยตัวอะไร
ดูล้ำสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งเลยเป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะเป็นจุดขายของเจ้า GROM คันนี้เลยครับ ก็คือเครื่องยนต์นะครับที่ถูกปรับเปลี่ยน ใหม่หมดเลยนะครับ จากเดิมเนี่ย มีอยู่ สี่ เกียร์ ตอนนี้มี ห้า เกียร์ นะครับ มี ห้า เกียร์ นะครับ ส่งกำลังด้วยโซ่เหมือนเดิม มีพละกำลังที่มากกว่าเดิมกำลังอัดมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว GROM เนี่ย ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับสำหรับผมในการขับขี่รถมีคลัตช์
อันนี้เสร็จแล้วฮะยังยัง
นะครับ ที่ใครอยากจะ
ยังยังฮะ
ลองขับขี่รถมีคลัตช์เนี่ย
เหลือนิดหน่อย
ผมบอกเลยว่าเจ้า GROM เนี่ยเป็นรถที่
สีดำก็เหลือนิดหน่อยเหมือนกัน
เล็ก เล็กนะครับขี่ง่าย น้ำหนักเบานะครับ
อ่า
ยังไงเนี่ยก็ขอฝากไว้ด้วยแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือทาง APHonda เนี่ยได้ ออกแบบดีไซน์ลูกเล่นให้สำหรับ
ไปขายไป
ผู้ขับขี่เนี่ยที่อยากจะ
ตอนนี้ช่วงที่เราไลฟ์กันอยู่ตรงนี้นะครับผมอยากบอกพี่ๆสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะฮะไม่ว่าจะทำอะไรกันอยู่นะครับผมและทานข้าวอิ่มแล้วนะครับผมกับอาหารเครื่องดื่มที่เราเตรียมไว้ให้เนี่ยเดี๋ยวพี่ๆก็มาลอง
ปรับเปลี่ยนตกแต่งรถตัวเองเนี่ย เป็นสไตล์ของตัวเองแต่ทาง APHonda เนี่ยปรับมาถึงสามแบบเดี๋ยวเราไปดูครับว่าทาง APHonda เนี่ย แต่งอะไรมาให้ดูกันบ้างนะครับ
Mod It Yourself ได้ด้วยตัวเองหมดเลยนะฮะไปได้
เดี๋ยวเราตามมาดูกันครับผม ก็ตอนนี้เราอยู่กับ
ตามสไตล์
ผมว่าพี่แจ๊ดเลือกสีน้ำเงินชิ้นมันน้อย
GROM อีกหนึ่งเวอร์ชันหนึ่งนะครับก็ตัวนี้ก็คือตัว
เดี๋ยว พี่บอยไปบอกเขา ที่
Adventure Master นะครับก็คือการตกแต่งแนว Adventure การเดินทาง
โหไม่เท่อะไรเงี้ยผมก็ว่าทีมงานบอกว่าเฮ้ยพี่แจ๊สสีน้ำเงินนะพี่แจ๊สสีน้ำเงิน
ลุยๆหน่อย นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูครับว่าตัวสไตล์ของตัว
มันก็เท่นะตรงพี่
Adventure Master เนี่ย
เยอะยังไงก็ใช่ใช่นะครับเร็วอยู่นะครับนี่
มีอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยมาดูที่
ถือว่าเร็วถือว่าเร็วมาก
ตัวชิวหน้า
ไหนขอดูเวลาหน่อยครับทีมงานของเราหันมาได้ครับ
นะครับที่ถูกปรับเปลี่ยนให้สูงมากยิ่งขึ้นนะครับ
สิบนาทีกว่าๆแล้วตอนนี้นะครับผมแต่บอกเลยว่า
บังลมได้มีการแฮนด์ กันกระแทกกันลมกันฝุ่นละอองกันเศษหินนะครับในการเดินทางครั้งนี้
สีแดง แต่งได้เยอะมากนะครับผมก็อย่างที่บอกอะโอ้โหผมจะน้อยชิ้นหน่อย
นะครับ มีการดีไซน์อีกอันหนึ่งที่ผมบอกไปข้างต้นคือ
น้อยชิ้นแต่คนมากนะอะไรนะ
การปรับเปลี่ยนท่อเสีย
น้อยชิ้นมากมากคนนะคุณไปเรียนถากถางมาจากไหนเนี่ย
การปรับเปลี่ยนท่อเสียที่ ให้ feeling ในการขับขี่ที่ดีขึ้นแล้วก็ให้อรรถรสในการขับขี่คือได้ได้เสียงเร้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ
เฮ้ยแต่นี่เขาดูมาแล้ว เรียบร้อยแล้วครับผมทีมสีแดงเรียบร้อยแล้วทำเวลาไปทั้งหมด
อีกอันหนึงคือกระเป๋า
เท่าไหร่ฮะสิบเอ็ดหรือยังฮะ
นะมีกระเป๋าท้ายมาด้วยก็
สิบเอ็ดนาทีเก้าวินาทีเท่านั้นเองตอนนี้เหลือสีดำฮะอ่ะเดี๋ยวผมมาอยู่ตรงนี้แล้วกันนะจะได้เห็นกันใกล้ๆนะครับเหลือทีมสีดำนะฮะ
สำหรับการขับขี่คนเดียวในการเดินทางแนว adventure ลุยๆหน่อยหรือว่าการเดินทางทางไกลเนี่ย ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันหนึ่งที่ทาง APHonda เนี่ย
สีดำ สีน้ำเงินสีด้วยด้วย
จัดไว้นะครับในในส่วนของตัว Adventure Master นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกหนึ่งเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ว่าตรงนู้นมีอะไรบ้าง
อ่า
เรามาดูกันอีกหนึ่งเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ที่ทาง APHonda เนี่ยได้
ใกล้แล้วฮะอีกนิดเดียวเท่านั้นครับ
จัดจำหน่ายในอีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นตัว
เกือบแล้วฮะสีดำของเรา
Motard Monster นะครับ ก็พูดง่ายๆเนี่ยก็เป็นแนว
Scrambler
motard นะครับ ก็ยังดู
เกือบ
บ่งบอกถึงความสปอร์ตอยู่นะครับ
ได้นะ
ก็มีการ
อีกนิดเดียว
ปรับเปลี่ยนตัว fairing ด้านข้างเนี่ยที่แจ้งไปว่า
พี่แจ๊ดเดินเอาอะไรมาอุดรู
มีการ ปรับตรงนี้ได้นะครับโดยตรงนี้ปรับเปลี่ยนออก
โอ้โห ไม่ได้วางงานพี่ไม่ได้วางงาน
นะฮะถอดออกมาได้นะครับถอดออกมาได้
ฝากไว้เป็นข้อมูลคร่าวๆกันนิดนึงนะครับว่า
อีกหนึ่งอันก็คือตัว
ตัวนี้คือเรียกว่าเป็นตัว standard
การ์ดแฮนด์กันกระแทกเป็นของคิตาโกะนะครับ
นะฮะมีสามสีอย่างที่บอกไป
ก็ รวมมาอยู่ด้วยเลยในนี้นะครับ
นะครับผมพี่แจ๊คทำอะไรอ่ะ
การดีไซน์สติกเกอร์ใหม่นะครับ ตรงนี้ก็เราสามารถ เอาไปในในชุดเนี่ยสามารถเอาไปปรับแต่งเปลี่ยนได้หลาย ๆอย่างหลาย
โอเคเขาเขาบอกเอาไม้สูงสูงที่สูงเกินทำไมไม่ติดเลยเมื่อกี้
ๆแบบนะครับก็ ทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ต่อมามาดูกันที่ชุดด้านหน้านะครับชุดด้านหน้าเนี่ย
ไม่สูงโอเคแล้วโอเคแล้ว
ก็มีการปรับ
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ
เสร็จ
มีการปรับตัว
โอเคใช้
แล้ว
fairing ด้านหน้าเนี่ย
เวลาทั้งหมด
ให้ดู
สิบสามนาที
ให้ดู motard มากยิ่งขึ้นแล้วก็รวมไปถึงตัว
นะครับผมก็ นี่แหละฮะ
บัง
ไม่เกิน
สีน้ำเงิน
แกนโช้ค
สิบห้า นาทีนะครับ
สีดำสีแดง
นี่ครับ
นะครับไม่เกิน
ตัวบังแกนโช้ค
เลย
สิบห้า นาทีเสร็จแล้ว
หน้า
ไม่น่าเลย
นะครับ ให้ดูดีแบบมีมีมีสไตล์เป็นของตนเองนะครับ
อ่ะนะครับผมครับสุดท้ายแล้วกลับมาที่การมอบของรางวัลฮะครับพี่แจ๊คทีมของพี่แจ๊คเองสีน้ำเงินนะเชิญด้านนี้เลยครับ
ก็คือ ตามคอนเซ็ปต์ แต่งใหญ่ไปให้สุดนะครับเดี๋ยวเราเหลือรุ่นสุดท้ายในทางนู้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า
ครับครับ
ตัว Scrambler เนี่ยเป็นยังไงนะครับ
อ่า
เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับผม
อะไรครับครับได้
โอเคครับ นี่ก็อีกหนึ่งเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ก็เป็นตัว GROM Scrambler นะครับที่ ออกแบบมาเนี่ยให้ดูแนวลุยๆหน่อยนะครับ มีการ ปรับเปลี่ยนตัว fairing ด้านข้างเนี่ย
โอเคครับผมยินดีด้วยนะครับขอพี่ทั้งสองท่านนะฮะ
นะครับ ปรับเปลี่ยน fairing ด้านข้างมีสติกเกอร์เป็น
มา
Scrambler นะครับ
แจกกันต่อเลยครับผมคันไหนก่อนฮะ
ก็ตัวนี้ก็เป็นเอช ทูซี
สีแดงก่อนกับเวลา
Original เป็น Color Cover เนี่ยก็คือ
สิบเอ็ดจุดเก้า วิครับผมความจำดี
ทำให้ดูแบบ
โอกาสนะฮะ
สวยมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เป็นตามสไตล์ตอนในในส่วนของตัว GROM คันนี้เนี่ย ถูกแต่งมาให้แนวแบบ
เลยฮะ
ดุดันนะครับดุดันมีการเปลี่ยนยางหนาม นะครับ มีการเปลี่ยนยางหนาม มีการมีการ์ดไฟหน้านะครับกันกระแทกมีเบอร์
คุณแจ๊คยืนกลางเลยดีกว่าครับเพราะว่า
ให้แปะเองชอบเบอร์ไหนก็แปะอย่างนั้น
น่าจะได้สวยงามที่สุด
ก็มีการปรับเปลี่ยนตัวสติกเกอร์ได้
โอเคครับพี่
นะครับ ว่าเราต้องการแบบไหนทำแบบไหน มาต่อที่ทางด้านหลังนะครับ ตัวนี้ตัว Scrambler เนี่ย
เรียบร้อยครับผมขอขอบคุณก็แสดงความยินดีที่แบบนี้ด้วยนะครับ
มีการปรับตัว ท่อไอเสียจาก
มาสีดำบ้างครับมาแจกของรางวัลกันหน่อยนะฮะ
จากตัวจากตัว standard เนี่ยท่อไอเสียจะออกมาตรงช่วงนี้นะครับ
นี่คือความโชคดีของผู้ที่ได้เข้ามาร่วมสนุกในงานของเราครับ
ที่เป็น Scrambler ตัวนี้ก็ออกมาเป็น
ที่ใช้เวลาไป
ออกท้ายด้านบน
เท่าไหร่นะสิบเท่าไหร่นะ
ก็ทำให้ดูแบบ
สิบสาม
แนวลุยๆ Scrambler หน่อยนะครับก็ตามคอนเซปต์อยู่แล้ว
สิบสามนาทีนะก็เอาสรุปแล้วง่ายๆเลยไม่มีคันไหนที่จะต้องเกินสิบห้านาทีเลยที่สิบห้านาทีแล้วแต่คนนี้
ครับก็ทำให้ดูดีขึ้น สุดท้ายแล้วแต่ ตัวนี้ก็มีจัดจำหน่าย
เร็วมากครับ
เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับดูเวอร์ชั่นแต่งเนี่ย มาทั้งหมด สาม รุ่นเนี่ย ก็สุดท้ายแล้วแต่เนี่ยใครชอบแบบไหนก็สามารถเลือกแต่งกันได้นะครับ สีแดง สีน้ำเงิน สีดำ
หมดไหมฮะ
สามารถเลือก
หมดแล้วนะโอเคครับผมขอบคุณพี่ทุกคนด้วยยินดีด้วยครับผมแล้วของรางวัล
กาบข้างสามารถเลือก ตัวการ์ดแฮนด์ได้เอามาใส่ดี ไอ วาย เป็นของตัวเองนะครับ
ไปนะครับผมอ่ะ
แต่งยังไงก็ได้ให้เป็นสไตล์ของคุณนะฮะทาง
พี่แจ๊คเราไมค์
APHonda อยากจะสื่อมาให้เป็นแบบนี้
เอาไมค์มาให้พี่แล้ว ครับผมเราคุยถึงความรู้สึกกันหน่อยพี่บอยเชิญมาอยู่ที่กันข้างนี้
เดี๋ยวยังไงเนี่ยเราไปดู สี standard เนี่ยที่ จำหน่ายแบบ ทั่วไปเนี่ยว่ามีสีอะไรบ้างนะครับทางด้านนู้นนะฮะก็เมื่อกี้ที่บ้างข้างต้นเนี่ยก็คือเป็นเวอร์ชันแต่งนะครับของเอชทูซี
อ่ามาอยู่ตรงนี้ดีกว่านะครับผมความรู้สึกก่อนเลยนะเมื่อสักครู่นี้ระหว่างที่ได้ลองทำเองแล้วเป็นไงบ้างพี่
นะฮะเราไปดูครับว่าสี standard มีอะไรบ้าง
ก็อย่างที่บอกครับเราบอกตลอดว่าจริงๆ
ตามมากันครับ อันนี้เราก็มาถึงในส่วนของสี standard แล้วนะครับ
ขอบคุณนะครับผม
ก็สีที่จัดจำหน่ายเนี่ย
ของเราได้มา
นะครับในบ้านเราเนี่ยก็มีสีดำนะครับ
ก็การเปิดตัววันนี้
สีน้ำเงิน สีแดงเนี่ย ในส่วนของตัว
อย่าว่าแต่
standard นะครับไม่มีเอ
พี่ก็ตื่นเต้น
บี เอส แล้วก็
โอ้แบบโอ้โห
สีหลักๆเนี่ยเป็นสี top นะครับ
โหลานมาก
และนี่นะครับคือสี top
ใส่เต็มจริงๆนะฮะ
สีตัว top เนี่ยเป็นสีออกเทาๆเขียวๆนะครับก็
พี่บอยอยากจะฝากอะไรบ้างครับผมเชิญเลยครับ
แล้วแต่ใครชอบนะครับว่าชอบแบบไหนซื้อแบบนั้นเหมือนเดิมนะ อย่างที่ผมบอกไม่มีคำว่าแพงแน่นอนนะสำหรับ ราคาตัว standard เนี่ยเปิดราคาอยู่ที่ หก หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนราคา เอ บี เอส นะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท นะ
Honda GROM
ยังไงก็ขอฝาก GROM ไว้ด้วยนะฮะว่า
Mod It Yourself
ตัวนี้เหมาะสำหรับใคร
แต่งใหญ่ใส่ให้สุดนะครับมาปรับ
จัดไปได้เลยครับผมยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับว่า
ความแต่ง
Vlog อี พี ต่อไปเนี่ยของ SuperBike เนี่ยจะเป็นรถโมเดลอะไรรุ่นอะไรหรืออีเวนต์อะไรใหญ่ๆในประเทศนี้นะครับ ก็ติดตามมันครับ ขอบคุณมากครับ